สวัสดีค่ะ แผลถลอกแผลสดเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ยเอ่อเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเคยเจอเนอะไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่ว่าการดูแลแผลพวกเนี้ยให้ถูกวิธีตั้งแต่แรกๆอะค่ะ มันสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องหายเร็วๆ แต่มันช่วยป้องกันการติดเชื้อได้เยอะเลย แล้วก็เอ่อลดโอกาสเกิดแผลเป็นกวนใจด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน สรุปขั้นตอนสำคัญสำคัญเลยค่ะ
ใช่เลยครับ การดูแลให้ดีตั้งแต่ต้น เหมือนเราลงทุนให้ผิวเลยนะครับ ลดความเสี่ยงปัญหาใหญ่ ๆ ตามมาได้เยอะเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ การประเมินเบื้องต้นกับการปฐมพยาบาล อย่างแรกเลยคือความปลอดภัย ถ้าเราทำแผลให้คนอื่นอาจจะต้องใส่ถุงมือก่อนถ้ามีนะคะ แล้วเรื่องสำคัญที่สุดก็คือการห้ามเลือดก่อนเลยค่ะ ใช้ผ้าสะอาดกดที่แผลโดยตรงเลยค่ะ
ครับผม และถ้าเป็นแผลที่แขนหรือขา ก็ยกให้สูงกว่าหัวใจนิดหนึ่ง ก็จะช่วยได้ครับ
แล้วมีจุดไหนที่เราต้องสังเกตเป็นพิเศษไหมคะ ว่าแผลแบบนี้ไม่ใช่เล็กน้อยแล้วนะ ควรไปหาหมอดีกว่า
มีครับ อันนี้สำคัญเลยคือต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรไปพบแพทย์ทันที อย่างเช่น ถ้าเรากดแผลนานเอ่อสิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วเลือดยังไหลไม่หยุด อันนี้ควรไปครับ หรือว่าแผลมันลึกมาก จนแบบเห็นชั้นไขมันหรือกล้ามเนื้อ หรือแผลใหญ่มากๆ
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าแผลเกิดจากอะไรที่มันสกปรกมากๆ ของขึ้นสนิม สัตว์กัด หรือโดนแทงมา
อืม ถ้ามีอะไรฝังในแผลล่ะคะ แบบเศษไม้เศษแก้ว
อ่า อันนั้นห้ามดึงออกเองเด็ดขาดเลยนะครับ ปล่อยไว้แล้วไปให้หมอเอาออกดีกว่า รวมไปถึงแผลที่อยู่ตรงตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างใบหน้า อวัยวะเพศ หรือตรงข้อพับข้อต่อต่าง
แล้วถ้ามีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น ชา ขยับไม่ได้ หรือปากแผลมันดูเปิดอ้ามาก
ๆ ใช่ครับ หรือถ้าไม่แน่ใจเรื่องวัคซีนบาดทะยักว่าฉีดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พวกนี้ไปหาหมอชัวร์สุดครับ
โอเคค่ะ พอประเมินแล้วว่าดูแลเองได้เลือดเริ่มหยุดไหลแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือล้างแผลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ก่อนล้างแผลล้างมือเราให้สะอาดก่อนเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ล้างมือเราก่อนแล้วก็เตรียมเอ่อน้ำสะอาด หรือถ้าดีที่สุดคือน้ำเกลือล้างแผล normal saline เนาะ
ครับผม น้ำเกลือเนี่ยดีที่สุดเลย เพราะว่ามันมีความเข้มข้นใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายเรา มันเลยไม่ทำลายเนื้อเยื่อดีๆ ที่กำลังจะงอกใหม่ แล้วก็ไม่แสบแผลด้วยครับ ช่วยล้างพวกสิ่งสกปรกออกไปได้ดี
แล้วถ้าแผลดูสกปรกมากๆล่ะคะ ใช้อะไรได้บ้าง
อาจจะใช้สบู่อ่อนๆ ฟอกเบาๆ รอบๆ ขอบแผลได้นะครับ แต่ต้องระวังอย่าให้เข้าแผลโดยตรง แล้วก็ล้างน้ำตามให้สะอาดเกลี้ยงเลย
ทีนี้มีเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากๆเลย คือการเอาพวกแอลกอฮอล์หรือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์มาล้างแผลโดยตรงอันนี้คือ
เอ่อ อันนี้ต้องย้ำเลยครับว่า ห้ามเด็ดขาด ห้ามเอาแอลกอฮอล์หรือไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ราดลงไปในแผลตรงๆเลยนะครับ หลายคนคิดว่ายิ่งแสบยิ่งฆ่าเชื้อดี แต่จริงๆ แล้วสารพวกนี้มันแรงไป มันจะไปทำลายเซลล์ดีๆ ที่ร่างกายกำลังสร้างขึ้นมาซ่อมแซม
อ๋อทำให้แผลหายช้าลงไปอีกเหรอคะ
ใช่ครับ ทำให้หายช้าลง แสบด้วย แอลกอฮอล์เนี่ยใช้เช็ดผิวหนังรอบๆแผลที่เป็นผิวหนังปกติ ไม่มีแผลเปิดเท่านั้นครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่ควรใช้สำลีก้อนเช็ดในแผลด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าใยสำลีมันอาจจะหลุดติดค้างในแผลกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมไปอีก
โอเคค่ะ พอเราล้างแผลสะอาดแล้ว ซับเบาๆให้พอหมาดๆ ต่อไปก็เป็นเรื่องการทายา แล้วก็การปิดแผล ยาฆ่าเชื้อที่แนะนำกันบ่อยๆ ก็จะเป็นพวกโพวิโดนไอโอดีนหรือเบตาดีนใช่ไหมคะ ทาบาง
ครับ ตัวนี้ค่อนข้างดีออกฤทธิ์กว้าง ไม่ค่อยแสบ ทาวันละครั้งสองครั้งก็พอครับ
ๆ แล้วพวกยาปฏิชีวนะที่เป็นครีพึ่งฆ่าเชื้อล่ะคะจำเป็นไหม
เอ่อ อันนี้จริง ๆ แล้วไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกแผลนะครับ ควรจะใช้เมื่อแผลมีความเสี่ยงติดเชื้อสูงจริง ๆ หรือว่าดูแล้วมันน่าจะติดเชื้อแล้วอะไรแบบนี้ การใช้พร่ำเพรื่อกับแผลสะอาดทั่วไปอาจจะเสี่ยงเรื่องเชื้อดื้อยาในระยะยาวได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เรื่องปิดแผลล่ะคะ บางคนบอกว่าเปิดแผลไว้ให้อากาศถ่ายเท แผลจะได้แห้งๆ หายเร็วๆ อันนี้จริงไหมคะ
อันนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปนิดนึงครับ จริง ๆ แล้วแผลส่วนใหญ่เนี่ยควรจะปิดแผลไว้นะครับ
เอ้าเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
หนึ่ง คือมันช่วยป้องกันเชื้อโรคจากข้างนอกเข้ามา สอง คือหัวใจสำคัญเลย คือการรักษาความชุ่มชื้นที่เหมาะสมตรงบริเวณแผล ที่เขาเรียกว่า moist wound healing นะครับ หลักการนี้พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เซลล์ผิวหนังมันเคลื่อนตัวมาซ่อมแซมแผลได้ดีขึ้น
อ๋อ คือแผลชุ่มชื้นจะหายเร็วกว่าแห้ง
ใช่ครับ หายเร็วกว่าแล้วก็ลดโอกาสเกิดแผลเป็นได้ดีกว่าด้วยครับ
ๆ น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเราใช้อะไรปิดแผลดีคะ
ก็มีหลายอย่างครับ ตั้งแต่พลาสเตอร์ยาธรรมดาธรรมดา หรือถ้าแผลใหญ่หน่อยก็ใช้ผ้าก๊อซปลอดเชื้อ เดี๋ยวนี้มีแบบที่ไม่ติดแผลด้วย เวลาลอกออกจะได้ไม่เจ็บ
อืม
หรือถ้าเป็นแผลถลอกกว้างๆ อีกตัวเลือกที่ดีมากคือ แผ่นปิดแผลไฮโดรคอลลอยด์ตัวนี้มันจะช่วยดูดซับน้ำเหลืองได้พอดีพอดี สร้างสภาวะชุ่มชื้นที่เหมาะสม ปิดได้นานหลายวัน แล้วก็ช่วยลดปวดได้ด้วยครับ
แล้วเราต้องเปลี่ยนแผลบ่อยแค่ไหนคะ
ก็ดูตามสภาพครับ ถ้าวัสดุปิดแผลมันสกปรก เปียกน้ำ หรือว่าดูชุ่มแฉะไปด้วยน้ำเหลืองก็ควรเปลี่ยนครับ
พอเราทำแผลปิดแผลเรียบร้อยแล้ว ก็ยังต้องคอยสังเกตอาการต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ต้องคอยดูสัญญาณของการติดเชื้อ เช่น แผลดูแดงมากขึ้นไหม บวมมากขึ้นหรือเปล่า กดแล้วเจ็บมากขึ้น หรือจับดูแล้วร้อนกว่าผิวหนังรอบ
มีหนองไหลหรือมีกลิ่นแปลกๆด้วยไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ถ้ามีหนอง มีกลิ่นเหม็น หรือว่ามีไข้ร่วมด้วย หรือดูแลแผลไปสัก ห้าถึงเจ็ด วันแล้ว แผลยังดูไม่ดีขึ้นเลย แบบนี้ควรกลับไปหาหมอครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องอดทน ห้ามแกะสะเก็ดแผลเด็ดขาดเลยนะคะ ปล่อยให้มันหลุดไปเอง
ใช่เลยครับ การแกะสะเก็ดจะทำให้แผลหายช้าลง แล้วก็เสี่ยงติดเชื้อ แถมยังอาจจะทำให้แผลเป็นชัดขึ้นด้วย
พอแผลเริ่มหาย เริ่มปิดสนิทแล้ว การดูแลต่อเพื่อลดรอยแผลเป็นก็สำคัญเนาะ
ครับผม พอแผลปิดสนิทดีแล้ว อาจจะเริ่มใช้พวกแผ่นแปะซิลิโคน หรือทาปิโตรเลียมเจลลี่บางๆ ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ลดแผลนูนได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะครับ ที่หลายคนอาจจะลืมไปคือ การป้องกันแสงแดด แผลเป็นใหม่ๆ เนี่ย ไวต่อแสงแดดมาก ต้องทาครีมกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไป หรือใช้ผ้าปิด หรือใส่เสื้อผ้าคลุมไว้อย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆก็ หก เดือนเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้รอยแผลมันดำคล้ำขึ้น
อ๋อ ค่ะ อันเนี้ยสำคัญจริง ๆ ด้วย นอกจากดูแลแผลโดยตรงแล้ว การดูแลสุขภาพโดยรวมก็มีผลใช่ไหมคะ อย่างเรื่องอาหารการกิน
มีผลมากครับ การกินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะโปรตีน วิตามินต่างๆ ดื่มน้ำให้เพียงพอ งดสูบบุหรี่ และก็ควบคุมโรคประจำตัวให้ดี พวกนี้ช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น แผลก็จะหายเร็วขึ้นครับ
สรุปหัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะคะ ก็คือ ล้างแผลให้ถูกวิธีด้วยน้ำเกลือหรือน้ำสะอาดจำไว้เลยว่าห้ามใช้แอลกอฮอล์ราดลงแผลโดยตรง
ครับผม
แล้วก็การปิดแผลเพื่อรักษาความชุ่มชื่นเนี่ยช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น แล้วก็แผลเป็นน้อยลง คอยสังเกตสัญญาณติดเชื้ออยู่เสมอ อย่าแกะสะเก็ด แล้วพอแผลหายดีแล้วก็ต้องกันแดดให้รอยแผลเป็นใหม่ ๆ ด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า การดูแลตัวเองก็มีขอบเขตอยู่ ถ้าไม่แน่ใจแผลดูรุนแรง หรือมีอาการอะไรที่น่ากังวล ควรไปปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเสมอนะครับ อย่าลังเล
ค่ะ และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะว่า นอกจากเรื่องการดูแลแผลทางกายภาพแล้วเนี่ย ปัจจัยทางจิตใจอย่างเช่นความเครียด มันส่งผลต่อการหายของแผลเราได้มากน้อยแค่ไหนบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจให้ลองไปหาข้อมูลกันต่อดูนะคะ